สวัสดีครับผม วันนี้มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ กับชุดสว่านแบตเตอรี่ไร้สายนะครับ สิบสอง โวลต์ ชุดนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มาดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง เปิดออกมานะครับผมจะเจอสว่าน สว่านแบตตัวหนึ่งนะครับ พร้อมแบตสองก้อนแล้วก็ที่ชาร์จอันหนึ่งนะ มุมขวานี่ก็จะเป็น เซตดอกสว่านนะครับผม ชุดใหญ่เลย เซตดอกสว่านชุดใหญ่นี่นะครับผม มุมขวามุมซ้ายนะครับ ว้าว โอ้โห ชุดใหญ่จริงครับ มีดอกไขควง ดอกไขควงลูกหัวลูกบล็อก แล้วก็ดอกสว่าน โอ้โห ชุดนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มสุดๆแล้วครับผม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีครับ สนใจสั่งซื้อนะครับ ใต้ลิงก์ได้เลย สวัสดีครับ